สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับ
แน่นอนว่าค่ะท่านผู้ชม
เลขออมสินเนาะ
ค่ะ
ครับพ่อเจริญศิลป์
เลขออมสินค่ะ
ครับ
แน่นอนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พี่น้อง เอฟ ซี โทรมาน้ำเชี่ยจนสะเดิดสะดุ้งไปพุ่นค่ะ
ครับไม่ต้องกลับความ
ค่ะ เพราะว่าเอาบ่เพิ่นว่าเลขออมสินเก้าคู่โดยที่บ่ต้องกลับเพิ่นว่าจังซี่
ครับผม
เลขออกตัวใดเถ่า
หนึ่งสองแปดบน
ล่าง
ล่างศูนย์สาม
เลข
รู้สึกว่าจะเขา
เลขเลขใหญ่สิเป็นจังไดล่ะบัด
เลขไงก็จะอยู่ในนี้แหละครับพี่น้องเนาะ
ปาดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นถือก
ครับ
เพิ่นถือกพี่น้องเพิ่นถือกเพิ่นโทรมาน้ำเชี่ยว่าเลขออกตัวใดอันเจ้าของบ่รู้จักกันแบบว่า อันโอ้ยตื่นเต้นเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะปาดมาเบิ่งเถาะ
ครับ
นี่ค่ะมื้อเช้าก็ลงอีกค่ะนี่
เนียน
มื้อเช้าก็ลงอีกค่ะ
บนอย่างเดียวพร้อมได้คนบอก
บนอย่างเดียวปาดค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้รุ่นพ่อเจริญศิลป์จนว่าเฮียแตกเฮียแตนออกไป
ช็อตแรกผ่านแล้วครับพี่น้องเนาะ
ช็อตแรกผ่าน
ครับ
ไปรุ่นช็อตสองเด้อค่ะ
แมนหวยใหญ่
หวยใหญ่สี่โมงแลงนี่ล่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็ สองทุ่มครึ่ง
แมนเล่าวต่อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
เสียดายตัววิ่งบอลนั่นเนาะแต่วางเข่าตัวนี้ครับผม
ค่ะ
ไม่ต้องกลับ
เอ้าเพิ่นว่าบ่ต้องกลับเนาะ
เนียน
ค่ะ เอาเขียนงวดเก่าให้เพิ่นได้เท่าเลขออกหนึ่งสองแปดกับสามศูนย์
ครับหนึ่งสองแปดกับศูนย์สามครับผม
ค่ะ เป็นงวดเก่าไปแล้วค่ะท่านผู้ชมบาดนี้
ครับเก็บสถิติไว้ครับพี่น้องเนาะ
ปาดอันนี้ลงสามคลิปเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
ครับพี่น้องอย่าว่าบ่เห็นเด้อ
ลงสามคลิปค่ะ ลงสามคลิปเมื่อวานอีกที่ว่าสรุปเนาะเฒ่า
แม่นครับ
ค่ะมื้อเช้านี่ลงอีกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ปาดพอเพิ่นโทรมาอีกค่ะท่านผู้ชมพอเจริญศิลป์โทรมาหาน้ำเชี่ยน้ำเชี่ย โอ้ยสั่นพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ปาดแน่นอนแท้ว่า เลขเพิ่นตัวนี้เดินดีเนาะเฒ่า
แม่น
มาลุ้นไทยค่ะท่านผู้ชม
มาลุ้นไทยกันครับพี่น้อง
ค่ะ บานมือแรงอีกสองทุ่มครึ่งเก็บแต้มไว้แล้ว ตอนนี้มีเอียงก็เท่า สาม อ่า สามข้อบ่
สามช็อตสามช็อตอ่าสามขอผ่านไปแล้ว
<laughs>
ผ่านไปแล้วหนึ่งช็อตครับผม
ผ่านไปแล้วหนึ่งข้อ
ครับ
ตรงๆพร้อม
เลขออมสินพ่อเจริญศิลป์ผ่านแล้วครับผม
ค่ะโอ้ค่ะท่านผู้ชมดีใจน้ำพี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะ
เด็กง่ายพี่น้องกับซี่ก็จะรู้ดีเนาะเพราะว่าก็ซื้อบ่ทันแล้วกันนะสิ
ค่ะ
รู้แล้วเนาะเลขพอหกกับสามมันบ่
โอ้น้ำเชี่ยลง
เมียงหลายรอบแล้ว
โอ้หลายรอบค่ะท่านผู้ชมพอเจริญศิลป์ค่ะ
ครับ
ลงทบทวนให้พี่น้องหลายรอบอันเลขออมสินน้ำเชี่ยก็อยากให้พี่น้องได้ อ่าลงสามรอบที่น้ำเชี่ยจำได้ค่ะ
ครับ
มื้อเช้านี่ล่าสุดค่ะ มื้อเช้านี่ล่าสุดมื้อวานอีกเนาะ
สรุปย่ำใดก็มาให้เบิ่งตลอดครับผม
ค่ะ พูดนะคะท่านผู้ชมบนทรงไล่มาป๊าดค่ะเพิ่นเฮ่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะโอ้ยดีใจแท้
ชุดนี้บนไม่ต้องกลับ
แต่ว่า แต่ว่าเก่ามาเชียร์เพิ่นบ่ได้ซื้อค่ะท่านผู้ชมออมสิน
ครับผม ออมสินบ่ค่อยได้ซื้อเลยครับบ่ซื้อเลยเหรอครับพี่น้องเนาะครับให้พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ได้โชว์กันเต็ม
แม่น ค่ะพอเพิ่นโทรมาว่าหันน้ำเชียเต็มเต็ม อู้หนึ่งสองแปดค่ะดีค่ะ
ๆครับ
โอ้คักเนาะเฒ่าเนาะ
ครับผมคักอีหลีครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
มาลุ้นเลขใหญ่กันครับผม มาวิเคราะห์ด้วยน้ำเชี่ยเลขใหญ่นี่ ติดติดอยู่ในนี่บ่
เอ๊ะมันคือเป็นจังซี่บัดื
อ ม
เฒ่า
ไม่บอกเออเข้าบ้านเลขที่น้ำเชี่ยอีกนะ
มันคือเป็นจังซี่
มันเป็นจังซี่เนาะเลข นี่มีบ่วนๆอยู่ในนี่บ่
นี่มันสิมันอยู่ในนี้มันสิอยู่ในนี้อีพอสี่สองสามมันเด้อเลขพอเพียงเด้คันเข้าก็กอดกัน
ครับ
อันนี้เลขใหญ่เด้อค่ะท่านผู้ชมเลขจักหน่อยสิออกค่ะ ปาดออมสิน
เข้าตัวตรงเลย
ตรงเลยเพิ่นว่าบ่ต้องกลับเพิ่นว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วค่ะมันเข้ามาหลายงวดอ่าเลขออมสินนี่น้ำเสียประกาศก่อนดิค่ะพอเพิ่นบอกว่าให้ประกาศก่อนจะค่อยไปเอาลงคันพี่น้องเอาให้คอมเมนต์ถ่าน้ำเสียก็ลง ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าน้ำเสียสิบ่พลาดหัวข้อว่าเลขออมสิน เลขอ่าพ่อเจริญศิลป์ที่ เอฟ ซี รอคอยค่ะ
โอ้ใจหนึ่งก็เสียดายเนาะเล่นน้ำเพิ่น <laughs> แต่ว่าแล้วบ่เคยเล่นครับผม
โอ้ ยไม่ต้องกลับเบิ่งเนี้ย
ออมสิน โอ้ยเนาะหยอดไปจักหน่อย
ค่ะ บ่ต้องเสียดายเจ้าของบ่นั่นอยู่แล้ว
เออบ่ได้สันทัดเรื่องออมสินอยู่แล้วคือว่าล่ะ
อืม โอ้
เอาถ้าเบิ่งรอเรื่องเลขใหญ่เนาะ
เนาะ
ถ้าเบิ่งเลขใหญ่เพียครับผม
พี่เลขใหญ่เพิ่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ มาลุ้นกัน
เอศูนย์สามกับสองแปด
อัดหนักที่เพิ่นว่า
เท่า
ว่า
อ่าสายด่วนก่อนเที่ยงอยู่นี่อยู่ไส
สายด่วน
เลขสองข่อยคือไปแล้วสอง
โอ้นอนอนอนี่สิ
คือเป็นจังซี่
นี่สิเหลือไว้อยู่ สายด่วนก่อนเที่ยง
นี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
สายด่วนก่อนเที่ยงเนาะ
สายด่วนก่อนเที่ยง
เบิ่งรุ่นพ่อเจริญศิลป์เด้อครับผม
ค่ะอุ้ย พี่ดิ๊ก ถอยบ่เห็น โอ
เอาครับผ้ม
ย ศูนย์สามไปอีกแล้วเท่าศูนย์สามมาอีหลีแต่ว่าไปออมสิน โอ้ค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งสองแปด
สองข่อยยังอยู่
คิดพอเลขกัน
สอง
น้ำเชื่อเนาะอันที่ว่า ออกออกออกออมสินแล้วไปออกไทยเห็นไหมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า <laughs> ระวังด้วยครับผมนี่หนึ่งสองแปด
แม่น โอ้ยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ค่ะ บอยหนึ่งสองแปดกับเขาเลขกันเลขปลาอันแม่เฒ่า
เนียน ขอให้
เลเลขปลาอยู่เฮียนเฮาหั่นแม่
ก็ให้สลับอีกสักนิดตัวหนึ่งนะให้เพียนสักตัวหนึ่งนะถอเห็นว่าก็ได้ครับผม
แม่น
ปลาติ
เลขปลาค่ะท่านผู้ชมที่ว่าปลาคอนว่าปลาดุกมันขึ้นมาเฮียนเนาะ
แม่น
นี่ ระวังเด้อเฒ่าข้อยบอกจะเอาเลยเด้ออยู่นี่
หนึ่งสองหก ซะ
เลขออมสินเด้อค่ะท่านผู้ชมเต็มเต็ม ค่ะ โอ้ยดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี นึกว่ามันเพิ่นโทรมาอีหยังช่วงนี้กำลังสิลุ้นอยู่ค่ะท่านผู้ชมจนว่าสะเดือดสะดุ้ง ใจเต้นตึบๆอยู่เพิ่นถือกหลายค่ะ ป๊าด มื้อแลงสิกินหมูกระทะได้บ่น้อแขวก็ยังบ่ทันได้เซาอยู่ อ้าก็บ่ขึ้นฮอดหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะท่านผู้ชม มันยึดไปหมดแขวค่ะ โอ้ เอาบ่เลขบ่ต้องกลับ แต่ว่ามันมีเก้าคู่บนอย่างเดียวเลขออมสิน คันเอาไปประกาศบอกให้พ่อ พ่อจะค่อยสิลงให้ อันนี้ฟาดฟังเพิ่นเว้าเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเสียก็มาประกาศก่อน อ่าคลิปที่ประกาศเฮาชอบสิออกยามกลางคืนเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
ค่ะเพราะว่าแฟนคลับเพิ่นบอกให้น้ำเชียลงยามกลางคืนให้คลิปอ่าที่ว่า คลิปที่สามจังซี่นะ
ถามพี่น้องว่าสิเอาบ่ครับผม
ค่ะ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นมักน้ำเชียลงยามกลางคืนค่ะท่านผู้ชม
เป็นมีเวลาเนาะ
เพิ่นเลิกงานเพิ่นคอมเมนต์มาค่ะบัดน้ำเชียก็เลยเฮ็ดตามแฟนคลับบอกค่ะ เอา มาลุ้นหวยใหญ่กันต่อเด้อค่ะท่านผู้ชมอันนี้ มาแสดงความยินดีกับแฟนคลับของน้ำเชียกับเก่ามาเชียกับพ่อเจริญศิลป์ค่ะ คลิปต่อไปนี่แตกสามตัวเด้อค่ะท่านผู้ชมเฮ้จนๆเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ